ร้อยเอ็ดปี หลวงพ่อดู่ พรหมปัญโญ ตอนที่สิบ หัวข้อ หลวงพ่อบอกข้อสอบ ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สมัยที่ข้าพเจ้ายังเป็นนักศึกษา อยู่ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลวงพ่อดู่ท่านเคยบอกข้อสอบให้ข้าพเจ้าทราบล่วงหน้า และช่วยเหลือข้าพเจ้าในการทำข้อสอบ เท่าที่ข้าพเจ้าจำความได้ถึงห้าวิชาด้วยกัน ข้าพเจ้าจะขอเล่าเฉพาะวันที่หลวงพ่อบอกข้อสอบ วิชาที่อาจารย์ฉายศิลป์เชี่ยวชาญพิพัฒน์เป็นผู้สอน คือวิชาแรงงานสัมพันธ์ คืนวันนั้นเวลาประมาณสามทุ่ม ก่อนวันสอบหนึ่งวัน ข้าพเจ้านั่งอ่านตำราและทบทวนความรู้ที่อาจารย์ได้สอนมาตลอดเทอม ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังมีสมาธิกับตำราที่อยู่เบื้องหน้า ข้าพเจ้ารู้สึกเย็นวาบขึ้นที่ใจ พร้อมกับมีเสียงบอกข้าพเจ้าว่า พระธาตุหลวงปู่ทวดเสด็จ ข้าพเจ้าหันหลังกลับไปมองที่โต๊ะหมู่บูชาในห้องทันที และเกิดความสงสัยว่า พระธาตุเสด็จมา แล้วท่านอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่กระถางธูป เสียงตอบข้าพเจ้า ข้าพเจ้าหยุดอ่านหนังสือ เดินตรงมายังโต๊ะหมู่บูชา สายตาหยุดอยู่ที่กระถางธูปใบน้อย แล้วข้าพเจ้าจะทราบได้อย่างไรล่ะ ว่าอันไหนเป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย อันไหนเป็นพระธาตุ แต่แล้วข้าพเจ้าก็มองเห็นองค์พระธาตุสีน้ำตาลเกือบดำ มีสันฐานค่อนข้างกลม ขนาดเล็กมากเหมือนไข่ปลา ข้าพเจ้าจึงแยกออกมาจากกระถางธูปเพื่อนำมาบูชา จากนั้นข้าพเจ้าได้มานั่งอ่านหนังสือต่อ สักครู่ก็มีความรู้สึกเหมือนมีคนบอกให้ข้าพเจ้า เขียนจดหมายวิจารณ์การสอนของอาจารย์ผู้สอน ข้าพเจ้าก็เลยนึกสนุกขึ้นมา นั่งเขียนจดหมายอย่างเอาจริงเอาจัง แทนที่จะนั่งอ่านหนังสือ เขียนเสร็จก็พับใส่ซอง ตั้งใจไว้ว่า วันรุ่งขึ้นเมื่อสอบเสร็จ จะนำไปมอบให้อาจารย์ ที่ห้องพักของท่าน วันรุ่งขึ้นเป็นวันสอบ เมื่อข้าพเจ้าได้เห็นข้อสอบ ซึ่งเป็นข้อสอบบรรยายเสียส่วนใหญ่ ข้าพเจ้าต้องแปลกใจ ที่หนึ่งในข้อสอบบรรยายข้อใหญ่นั้น ให้วิจารณ์การเรียนการสอนของท่านอาจารย์ ในตอนแรก ข้าพเจ้าก็ไม่ค่อยจะแน่ใจตนเองเท่าใดนัก ว่าเราคิดเอาเองหรือเปล่า เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ เรื่องพระธาตุเสด็จ หลวงพ่อบอกข้อสอบ ข้าพเจ้าเชื่อว่า หากเป็นคนอื่นก็คงไม่แน่ใจตนเองเหมือนกัน แต่ในที่สุดก็มีเรื่องที่ยืนยันให้ข้าพเจ้าแน่ใจว่าเป็นเรื่องจริง เพราะเหตุการณ์เกิดซ้ำรอยเดิม หากเป็นเรื่องบังเอิญ คงไม่สามารถเกิดเรื่องทำนองเดียวกันได้หลายครั้ง หลวงพ่อบอกข้อสอบข้าพเจ้าอีกเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่ ต่างกรรมต่างวาระกัน จนผลการสอบของข้าพเจ้าออกมาได้เกรด เอ หลายวิชา ข้าพเจ้าได้พิจารณาดูแล้ว คิดว่าเรื่องนี้หลวงพ่อต้องการสอนอะไรบางอย่างให้แก่ข้าพเจ้า คงมิใช่เพียงแค่การบอกข้อสอบ แล้วก็คงมิใช่เอาไว้ให้ข้าพเจ้านำมาเล่าให้หมู่คณะฟังเท่านั้น ปริศนาธรรมจากนิมิตครั้งนี้ จะจริงหรือเท็จประการใด พระธาตุเสด็จมาจริงหรือไม่ หรือหลวงพ่อบอกข้อสอบจริงหรือไม่ สำหรับข้าพเจ้าแล้วถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่หลวงพ่อเมตตาให้บทเรียนต่อมากับข้าพเจ้า เป็นบทเรียนที่นำไปสู่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ให้ข้าพเจ้าได้มีความเข้าใจในธรรมมากขึ้น และเป็นสัมมาทิฏฐิมากขึ้นในเวลาต่อมา หัวข้อ ตัวประมาท หลังจากที่หลวงพ่อได้บอกข้อสอบให้ข้าพเจ้าทราบครั้งแรกแล้ว ท่านก็ได้ช่วยข้าพเจ้าทำข้อสอบอีกเป็นครั้งที่สอง ที่ท่านช่วยเหลือข้าพเจ้า คราวนี้เป็นวิชา พบสองแปดสาม วิชาการบริหารงานผลิต ซึ่งมีอาจารย์ผู้สอนหลายท่าน ข้อสอบมีหลายลักษณะ ทั้งบรรยายเติมคำ ให้กากบาทหน้าข้อที่ถูกต้องที่สุด หลวงพ่อดู่ท่านเคยสอนวิธีทำข้อสอบแบบปรนัย ให้กากบาทหน้าข้อที่ถูกต้องที่สุด ให้ข้าพเจ้าว่า เวลาที่เราไม่แน่ใจ แทนที่เราจะเดาสุ่ม หรือที่เรียกว่ากาส่งเดช เราจะไม่ทำอย่างนั้น หลวงพ่อท่านสอนให้ข้าพเจ้าหลับตา และนึกถึงหลวงพ่อทวด หมายถึงหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แล้วกราบเรียนถามท่าน ขณะที่อยู่ในห้องสอบ เมื่อข้าพเจ้าทำข้อสอบเสร็จ แต่เวลายังไม่หมด และยังมีข้อสอบประเภทกากบาทเหลืออีกประมาณสิบข้อ ที่ข้าพเจ้าไม่แน่ใจ ข้าพเจ้าไม่รอช้า นึกถึงที่หลวงพ่อสอนทันที ค่อยๆพิจารณาทีละข้อ หากข้อใดถูกต้อง เมื่อข้าพเจ้าเอาปากกาจิ้มไปที่ตัวเลือก จะเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นทันที แต่ถ้าไม่ถูกต้องก็จะมืดและไม่มีแสงสว่าง ข้าพเจ้าทำข้อสอบส่วนที่เหลือด้วยวิธีนี้ จนเสร็จเรียบร้อย หลังจากประกาศผลสอบออกมา ข้าพเจ้าได้เกรด เอ เช่นเคย เดือนต่อมาข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเรื่องนี้ไปเรียนถวายให้หลวงพ่อทราบ ในครั้งนั้นมีเพื่อนของข้าพเจ้า ซึ่งเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่ง มากราบหลวงพ่อด้วยเช่นกัน เพื่อนข้าพเจ้าคนนี้ได้ฟังเรื่องที่ข้าพเจ้าเล่าถวายหลวงพ่อ เขาจึงได้กราบเรียนหลวงพ่อว่า ผมทำข้อสอบกากบาทแบบนี้เหมือนกัน ข้อสอบมีร้อยข้อ พอเข้าห้องสอบผมก็หลับตานึกถึงหลวงพ่อ ขอให้ช่วยทำข้อสอบด้วย จากนั้นก็ทำข้อสอบโดยใช้วิธีหลับตา เช็คทีละข้อ จนครบหนึ่งร้อยข้อ ผลสอบออกมาปรากฏว่าได้ F คือสอบตก ทำไมเป็นอย่างนี้ครับหลวงพ่อ เพื่อนข้าพเจ้าถามหลวงพ่อ หลวงพ่อมองหน้าเพื่อนของข้าพเจ้า และเมตตาอบรม เตือนสติทั้งเพื่อนและข้าพเจ้าว่า แกไม่พิจารณาให้ดี นั่นแหละตัวประมาท จำไว้ ตัวประมาทนี่แหละตัวตาย ตรงกับพระพุทธพจน์ที่ว่า ปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นหนทางไปสู่ความตายนั่นเองหัวข้อถึงวัดหรือยัง ธรรมะเป็นสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเราทุกๆคน เพียงแต่ว่าเราจะสามารถมองเห็น และนำมาพิจารณาได้แค่ไหนอย่างไร ในสมัยพุทธกาล ท่านหมอชีวกโกมารภัจจ์ แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้าของเรา สมัยที่ศึกษาอยู่กับอาจารย์ที่สาปาโมกข์ ก่อนจะสำเร็จวิชาการแพทย์ ท่านให้ถือเสียมไปเที่ยวหาดูว่า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ใช้เป็นยาไม่ได้ ให้นำมาให้ โดยให้ไปเที่ยวหาสี่วัน วันละทิศ ทิศละหนึ่งโยชน์ รอบเมืองตักกศิลา ท่านหมอชีวกรับคำสั่งอาจารย์แล้ว ถือเสียมไปเที่ยวหาตามคำสั่งของอาจารย์ ก็ไม่ได้พบเห็นสิ่งใดที่ไม่ใช่ยาเลย เมื่อกลับมาแล้วเข้าพบอาจารย์ แจ้งความนั้นให้ทราบ อาจารย์จึงกล่าวว่า เธอเรียนวิชาแพทย์สำเร็จแล้ว ความรู้เท่านี้พอเพียงที่เธอจะใช้เป็นอาชีพได้แล้ว ต้นไม้ทุกชนิด หิน ดิน แร่ต่างๆ มีคุณค่า สามารถนำมาเทียบเป็นยาได้ฉันใด บุคคลผู้มีความฉลาดก็ฉันนั้น รอบๆตัวเราทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ เรื่องราวเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น และผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรานั้น ไม่มีเรื่องใดที่ไม่สามารถนำมาพิจารณาให้เป็นธรรมะได้เลย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามีความเข้าใจในโลกธรรมทั้งแปดอย่าง ได้แก่ ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ ได้รับความสุข ประสบกับความทุกข์ มีคนสรรเสริญ และมีคนนินทา ถ้าใจเปรียบเหมือนน้ำนิ่ง เมื่อใจเรากระทบกับโลกธรรมแปดอย่างนี้ แล้วกระเพื่อมไหวไปตามอารมณ์ ก็เป็นโลก แต่ถ้าพิจารณาอย่างมีสติ จนเท่าทันโลกธรรมแปดอย่างแล้ว ไม่ซัดส่ายไปตามอารมณ์ทั้งหมดนี้ ใจก็เป็นธรรมอยู่โดยตลอด ธรรมะแท้อยู่ที่ใจ มิใช่ที่วัด พระสงฆ์ หรือคัมภีร์ใบลาน ที่ล้วนเป็นศาสนสถาน ศาสนบุคคล หรือศาสนวัตถุเท่านั้น หากเราเข้าใจได้อย่างนี้ ศาสนธรรมอันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ก็จะเกิดขึ้นที่ตัวเรา เมื่อนั้นเราก็จะเข้าใจคำว่า พระที่คล้องใจ มิใช่พระที่คล้องคอ หลวงพ่อดู่ท่านสรุปเรื่องนี้ให้ข้าพเจ้าฟังว่า ถึงแกมาวัด แต่ใจยังมีโกรธโลภหลง ไปตามแปดอย่างที่ว่านี้ แกยังมาไม่ถึงวัด แต่ถ้าแกอยู่บ้าน หรือที่ไหนที่ไหน แต่ไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง ไม่มีแปดอย่างนี่มากวนใจ ข้าว่าแกมาถึงวัดแล้ว หัวข้อ รางวัลทุนภูมิพล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งหลวงปู่ทวดได้เมตตาให้ความช่วยเหลือ จนข้าพเจ้าไม่มีวันที่จะลืมไปได้ คือวันหนึ่งข้าพเจ้าได้ทราบข่าวว่า ทางมหาวิทยาลัยจะมีการจัดประกวดการเขียนเรียงความ ในหัวข้อเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช กับพุทธศาสนาในสังคมไทย ข้าพเจ้าเกิดความสนใจที่จะเขียนเรียงความดังกล่าวขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่แน่ใจตนเองว่าจะมีความสามารถเขียนได้ดีสักเพียงใด เมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะเขียน จึงได้มากราบพระ ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ และอาราธนาหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อดู่ เพื่อขอความช่วยเหลือจากท่าน ให้งานเขียนชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนึกอธิษฐานอยู่ในห้องพระเพียงลำพังนี้ ก็บังเกิดนิมิตเป็นหลวงปู่ทวด ท่านเดินออกมาจากโต๊ะหมู่บูชา มาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแลเห็นภาพตัวเอง นั่งคุกเข่าหมอบตัวลง และหงายฝ่ามือทั้งสองยื่นไปข้างหน้า เบื้องหน้า ข้าพเจ้าแลเห็น เป็นภาพหลวงปู่ทวด ยืนสวดมนต์ให้พร พร้อมกับเป่าลงที่มือทั้งสองของข้าพเจ้า ในนิมิตนั้นข้าพเจ้าเห็นเป็นอักขระโบราณอยู่เต็มสองฝ่ามือ ข้าพเจ้าจึงกราบเรียนถามหลวงปู่ทวดว่า อะไรหรือขอรับ ท่านตอบสั้นๆว่า ความรู้ จากนั้นท่านก็หันหลังเดินกลับหายลับเข้าไปในโต๊ะหมู่บูชา ข้าพเจ้าปลื้มปิติมาก และเกิดเป็นกำลังใจอย่างยิ่งในการเขียนหนังสือครั้งนั้น และได้ใช้เวลากว่าสามเดือน จึงเขียนเรียงความแล้วเสร็จ ขณะที่เขียนหากติดขัดอะไร เมื่อนึกถึงหลวงปู่ทวด จะเหมือนท่านช่วยดลใจให้สามารถเขียนต่อได้ จะค้นคว้าหรือหาข้อมูลอ้างอิงใดๆ ก็ไม่ติดขัดเลย เป็นเรียงความเรื่องยาว ขนาดมากกว่า สามสิบ หน้ากระดาษพิมพ์ดีด ซึ่งนับเป็นงานเขียนที่ยาวที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าเลยทีเดียว เมื่อทางมหาวิทยาลัย ประกาศผลการประกวดเรียงความ งานเขียนของข้าพเจ้าเป็นงานเขียนชิ้นเดียวในปีนั้น ที่ได้รับพระราชทานรางวัลทุนภูมิพล โดยได้เข้ารับพระราชทานรางวัล เป็นทุนการศึกษาจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันพระราชทานปริญญาบัตร จากคนที่ไม่เคยเขียนหนังสือ จากคนที่ไม่เคยสนใจงานด้านขีดขีดเขียนเขียนมาก่อน จนมาได้รับพระราชทานรางวัล ทุนภูมิพล ไม่เป็นที่สงสัยเลยว่า ข้าพเจ้าจะยินดีและดีใจเพียงใด ข้าพเจ้าขอกราบแทบเบื้องบาทของหลวงปู่ทวด และหลวงพ่อดู่ ขอนมัสการด้วยความเคารพ ด้วยเศียรและเกล้า ที่ทำฝันของข้าพเจ้าให้เป็นจริง หัวข้อ หลวงปู่ทวดช่วยชีวิต ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ความทุกข์ของคนเรานั้น มีมากมายหลายเรื่องหลายอย่าง การเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง ที่เพียรพยายามรักษาอย่างไรก็ไม่ยอมหายสักที นี่ก็เป็นความทุกข์ที่ทรมานจิตใจมากเรื่องหนึ่งของมนุษย์เรา บทความที่ท่านจะได้อ่านต่อไปนี้ เป็นเรื่องของคุณรัตนาพรอินทรกำแหง ซึ่งเขียนโดยเบญจ ชินะปัญชนะ จากหนังสือขวัญเรือน ได้เล่าไว้ดังนี้ คุณรัตนาพรอินทรกำแหง เป็นศิลปินดาราที่เด่นดังในอดีต และยังมีผลงานอยู่ถึงทุกวันนี้ ชีวิตจริงของศิลปินท่านนี้ได้ผ่านอุปสรรคมาแล้วอย่างมากมาย ตื่นเต้นเร้าใจยิ่งกว่าภาพยนตร์ที่เธอแสดง และเมื่อถึงบทเศร้าแล้ว เศร้าสลดจนต้องฆ่าตัวตาย เมื่อหลายปีก่อนคุณรัตนาพรได้เกิดล้มป่วยเป็นอัมพาต ลุกเดินไม่ได้ ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมีชื่อแห่งหนึ่ง หมดเงินไปร่วมสองแสนบาทแต่ไม่หาย และไม่ดีขึ้นเลย พอรู้ข่าวที่ไหนมีหมอเก่ง จะรีบให้คนพาไป รักษาแล้วก็เหมือนเดิม รักษาไปจนทรัพย์สินเงินทองเกือบหมด โรคร้ายที่ทรมาน เพราะลุกเดินไม่ได้ ก็ยังทรมานใจอยู่ เป็นเช่นนี้อยู่นานถึงเจ็ดเดือน ฆ่าตัวตายดีกว่า คนเราเมื่อหมดหนทางไม่มีทางออกก็คิดสั้น คนที่ต้องอยู่ในสภาพที่ช่วยตัวเองไม่ได้ เป็นระยะเวลานานๆ ต้องอยู่แต่ในห้องที่แคบๆ จะทำอะไรก็ต้องอาศัยผู้อื่น มันน่าเบื่อหน่ายคับแค้นใจยิ่งนัก ชาติที่แล้วคงทำกรรมไว้มาก ขอยอมชดใช้กรรมแต่เพียงเท่านี้ นั่นเป็นคำพูดของคุณรัตนาพร ที่น้อยอกน้อยใจในชะตากรรมของตนเอง ก่อนที่จะตัดสินใจไปตาย เมื่อตัดสินใจแล้วจึงเดินทางท่องเที่ยวแบบสั่งลา อยากไปที่ไหนก็ไป ชอบใจที่ไหนก็อยู่นานหน่อย เมื่อไปถึงภูเก็ต เกิดความเบื่อ จึงหลบไปชายหาดที่ไม่มีคน สั่งบุตรบุญธรรมให้ไปซื้อข้าวปลาอาหารทานกันที่ชายหาด เมื่อไม่มีใครอยู่แล้ว เธอจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อคุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะหลวงพ่อทวดที่เคารพนับถือมาก เพราะเคยได้ประจักษ์ในด้านอิทธิฤทธิอภินิหาร จากการรอดตายมาแล้ว ถึงกับได้ชักชวนคุณสมบัติเมธานี ดารายอดนิยมในอดีต ช่วยกันสร้างพระเครื่องบูชาหลวงพ่อทวด ถวายให้วัดช้างให้ไปรุ่นหนึ่ง ช่วงนั้นเธอได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์หลวงพ่อทวดไว้ว่า ขณะนี้ลูกได้ถูกโรคร้ายเบียดเบียน ทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานานแล้ว วันนี้ได้ตัดสินใจขอลาตาย บุญใดที่ลูกได้ทำมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดีและในชาตินี้ก็ดี ลูกขออุทิศบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ล่วงเกินกันมา จะด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ขอให้หลวงพ่อทวดช่วยเป็นสื่อไปบอกให้เจ้ากรรมนายเวรต่างๆมารับไป และอโหสิกรรมให้ลูกด้วย และถ้าเมื่อลูกได้หมดกรรมจริงแล้ว ขอให้หลวงพ่อทวดได้เมตตาสงเคราะห์ ให้หายจากโรคภัยในวันนี้ด้วย ถ้ายังไม่หาย ลูกขอลาตายในบัดนี้ เมื่อจบคำอธิษฐานแล้ว เธอก็ลงมือคลาน กลิ้งตัวลงทะเลไป เมื่อเจอคลื่นซัดมา ก็กลิ้งกลับไป แต่ก็ยังกระเสือกกระสนคลานต่อไป แล้วก็ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งอีก ต่อสู้กับคลื่นเพื่อที่จะไปให้ลึก พอที่จะจมน้ำ แล้วหายใจไม่ออก เป็นเช่นนี้อยู่ครึ่งชั่วโมง จนบุตรบุญธรรมกับคนที่มาด้วยมาพบเห็น ช่วยพยุงตัวขึ้นฝั่ง ขณะนั้นเหนื่อยจนไม่ได้สติ มาตกใจรู้ตัวเพราะเสียงตะโกนลั่นว่า แม่หายแล้ว แม่หายแล้ว ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว เพราะเธอยืนได้แล้ว เดินได้ด้วย หายจากโรคร้ายแล้ว จากคุณพระรัตนตรัยและหลวงพ่อทวดที่ประทานให้ เนรมิตให้โดยใช้เวลาสั้นๆ จากการที่ต้องทนทรมานอยู่นานถึงเจ็ดเดือน นี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าขอฝากท่านผู้อ่านไว้ เป็นเครื่องเจริญศรัทธา หัวข้อ สังคมวิปริต ในหนังสือพุทธธรรมกับสังคม ซึ่งเขียนโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสี ได้กล่าวถึงสังคมไทย ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไว้ว่า ประเทศไทยมีวัดกว่า สองหมื่นห้าพัน วัด พระกว่า สองแสน รูป เณรกว่าแสนรูป พุทธศาสนิกชนอีกเต็มประเทศ ไฉนเราจึงมีปัญหาทางสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นคนใจบุญสุนทานของผู้คนไทยในอดีต และการที่มีวัดวาอารามสร้างอยู่ทุกมุมเมือง ไม่ได้ช่วยให้ปัญหาสังคมลดลงไปในปัจจุบัน ท่านพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต ได้ฝากข้อคิดหลักธรรมไว้ในหนังสือของท่าน ชื่อเมืองไทยจะวิกฤต ถ้าคนไทยมีศรัทธาวิปริต ซึ่งข้าพเจ้าขออนุญาตคัดลอกมาณที่นี้ สรุปความว่า คุณสมบัติของชาวพุทธที่ดี หรืออุบาสกธรรมห้าประการที่ควรปฏิบัติ คือ หนึ่ง มีศรัทธา เชื่ออย่างมีเหตุผล มั่นในคุณพระรัตนตรัย ไม่งมงาย สอง มีศีล มีความประพฤติสุจริตดีงาม อย่างน้อยดำรงตนได้ในศีลห้า สาม ไม่ตื่นข่าวมงคล เชื่อกรรม มุ่งหวังผลจากการกระทำ มิใช่จากโชคลางของขลังพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สี่ ไม่แสวงหาทักขิไณยะ นอกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ห้า เอาใจใส่ทำนุบำรุง ช่วยกิจการพระพุทธศาสนา เริ่มต้นที่ตัวเรา เริ่มที่บ้านเรา แล้วเราจะไม่ใช่ตัวปัญหาที่ทำสังคมให้วิปริต แต่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาสังคม ให้เป็นส่วนหนึ่งที่ลูกศิษย์หลวงพ่อมอบเป็นของขวัญ ถวายแด่ในหลวง และมอบถวายแด่หลวงพ่อของเรา หัวข้อ ลิงติดตัง ท่ามกลางกระแสสังคมที่สับสนวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นกิจธุระส่วนตัว กิจธุระเรื่องครอบครัว เรื่องที่ทำงาน เรื่องของญาติสนิทมิตรสหาย จนบ่อยครั้งที่เรารู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ด้วยภาระและหน้าที่ที่ต้องจัดการมากมายอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทั้งตัวเราเองและทั้งผู้คนรอบข้าง หลวงพ่อได้เคยเปรียบลักษณะเช่นนี้กับอาการของลิง โดยท่านได้ถามข้าพเจ้าว่า แกเคยรู้จักไหม โลกติดตัวเหมือนลิงติดตัง ตังตามความหมายในพจนานุกรม หมายถึงยางไม้ที่ผสมกับสิ่งอื่นแล้ว ทำให้เหนียว ใช้สำหรับดักนก เวลาที่เขามาดักจับลิง เมื่อลิงมาติดกับที่มีตังติดอยู่ ตังติดมือลิงข้างหนึ่ง มันก็ใช้มืออีกข้างมาแกะออก แต่แกะไม่ออก กลับติดตังทั้งสองมือ เอาเท้ามาช่วยถีบออก ก็ไม่ออกอีก เอาปากกัดอีก ผลที่สุดเลยติดตังไปทั้งตัว ทั้งสองมือสองเท้า และปากติดตังไปหมด นอนรอให้เขามาจับตัวเอาไป ข้าพเจ้าก้มลงดูตัวเอง และเหลียวมองดูรอบตัว ไม่เห็นลิงแม้แต่ตัวเดียวที่ติดตัง เห็นแต่ตัวเองและคนรอบๆข้าง ติดตังเต็มไปหมด ไม่มีลิงสักตัว ใครก็ได้ช่วยแกะทีเถอะครับหัวข้อธรรมคำสอนของหลวงพ่อดู่พรหมปัญโญยังไม่จบนะคะ คุณผู้ฟังติดตามได้ในตอนต่อไป วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ